สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับต้นก้างปลาขาวนะคะ เป็นต้นวัชพืชที่สามารถโตได้สูงเกิน ห้า เมตรเลยค่ะ ตอนเล็กๆลักษณะลำต้นจะเป็นแบบนี้นะคะ กิ่งจะมีสีน้ำตาลแดง แล้วก็จะมีหนามตามกิ่งก้านเต็มไปหมดเลยค่ะ หนามยาวมาก ถ้าพบเจอให้รีบขุดทิ้งนะคะ เพราะว่าต้นนี้กำจัดยากมากเลยค่ะ ถ้าเราแค่ตัดมันสามารถจะงอกแตกออกมาได้ใหม่เรื่อยๆนะคะ ทนแรงมาก และก็ยังสามารถเกิดจากรากที่หลงเหลือในดินได้ด้วยค่ะ เราจึงจำเป็นจะต้องขุดมันออกไปนะคะ ก่อนอื่นเราต้องตัดกิ่งให้เหลือสั้นๆก่อนเพื่อง่ายต่อการขุดนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการตัดก็คือขอด้ามยาวเพื่อช่วยผ่อนแรงนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ และเราจะใช้อีเตอร์แบบนี้นะคะ ช่วยในการขุดค่ะ เราจะใช้อีเตอร์แบบนี้นะคะ ขุดไปรอบๆต้น ขุดแบบตัดรากไปเรื่อยๆนะคะ พอแบบตัดรากหมดแล้วเราก็จะโยกลำต้นนะคะ เพื่อให้มันหลุดออกมาจากดินค่ะเสร็จแล้วค่ะ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน ถ้าเจอต้นเล็กๆก็รีบขุดออกนะคะ จะได้ไม่เหนื่อยมากค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย